ใครเคยเจอแบบนี้บ้างถูกแฟนเก่าคุกคามมาฟังคลิปนี้กันเลย อันดับแรกต้องดูก่อนเลยว่าเขาคุกคามเรายังไง หนึ่ง ถ้าเขาบังคับให้เราทำหรือไม่ทำอะไรให้เพราะความกลัว เช่นพูดขู่ว่าจะยิง มีความผิดฐานข่มขืนใจผู้อื่น โทษจำคุกไม่เกินสามปี แต่ถ้าขู่โดยใช้อาวุธ เช่นปืน มีด โทษจะหนักขึ้นเป็นจำคุกไม่เกินห้าปี สอง ถ้าเขากักขังเราไว้ไม่ให้ไปไหน มีความผิดฐานกักขังหน่วงเหนี่ยวผู้อื่น โทษจำคุกไม่เกินสามปี สาม ถ้าเขาทำร้ายร่างกายเราก็ต้องดูว่าสาหัสหรือไม่สาหัส โทษจำคุกสูงสุดสิบปี สี่ ถ้าเขาเข้ามายุ่งวุ่นวายในบ้านเรา มีความผิดฐานบุกรุก โทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี ห้า ถ้ามีการใส่ความเราต่อบุคคลที่สามให้เสื่อมเสียชื่อเสียง เช่นพูดถึงเราในทางเสียหายให้คนอื่นฟัง มีความผิดฐานหมิ่นประมาท โทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี ใครมีปัญหาด้านกฎหมายปรึกษาเพิ่มเติมทักหาทนายมิ้งได้เลยค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาและว่าความ